BROOKHAVEN มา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  หมุนก่อน รอแป๊บนึง เดินไป ไปไหนดี อืม เดี๋ยวขับรถก่อน เอาอะไรดีอะ เอาอะไรดี เอาอะไรดี เออ ขี่ม้าดีกว่า นี่ไงม้า มันขึ้นยังไงอะ ม้า เนี่ยอ๋อ ต้องแตะที่รูปม้า ไป ม้าวิ่งวิ่งไป ม้าโดด ไปในเตาดีอะ อะไรวะเนี่ย ร้านขายของ บอกว่า อะไรวะเนี่ย ม้าเติมน้ำมันได้ไหม น่าจะไม่ได้ ลงลงก่อน เอาออก เออ ไปปั๊มน้ำมันดูมันทำอะไรได้ ปั๊มน้ำมัน ฮัลโหล ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้มาทำไมในปั๊ม ไปไปที่อื่นดีกว่า เฮ้ย รู้สึกว่ามันแต่งหน้าได้ด้วยนะ แต่งหน้าก่อน นี่ แต่งหน้าก่อน เอาแบบไหนดี เอาแบบ รูป คนแบบนี้ให้รอแป๊บนึง โอ้ แบบนี้ก็รอนะ หรือว่า หรือว่าจะเอาแบบ เฮ้ยหันมาทางนี้สิ เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล หันไหมนี่ อืม แบบนี้ก็แล้วกัน เออ แบบนี้แหละ แบบนี้รอละ เป็น เป็นระบบอวตารไหม มันไม่ยอมหันกลับมาให้อ่ะ ทำไงอ่ะ เออ ปิดใหม่ แล้วก็หันกลับมาใหม่ เออ แล้วก็ มาแต่งหน้า อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ นี่แต่งหน้า เออ แบบนี้ใช่เลย เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นยังไงดี อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ใส่แว่น ใส่แว่น เอาแว่นแบบไหนอ่ะ แว่นแบบนี้เท่อะนี่ ใส่แว่น เดี๋ยวนะ อืม เอาตามึนๆ เท่ดี เอ้ย เอาแว่นออกสิ เอาออกไง เอาแว่นออกไปใส่หมวก เออ เดี๋ยว นั่นในหมวกอะ <laughs> หน้ามึนเหมือนเดิม เออ ไปไหนดี ฮัลโหล สวัสดี ขึ้นไหนดีอะ เฮ้ยนั่นใครใครฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีอ่ะอ้าวหาย อะไรวะเนี่ย อ้าวบ้าน มันบอกว่าไงอ่ะ มันบอกว่า อะไรวะไม่รู้ ไปที่อื่น เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่มความเร็วในการเดินทางโดยการขับ มอเตอร์ไซค์นี่เท่ มายกล้อหน่อย โอ้ไม่เอาอ่ะมันต้อง ขับรถยนต์ดีกว่า เฮ้ยเพื่อนสวัสดี เฮ้ยขับเหมือนกัน ไปไหนละไปด้วยไปด้วย ไปแล้วไปแล้วโอ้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 สวัสดีไปไหน ชนสักทีดีไหม ชนได้ไหม มันไปเติมน้ำมันอ่ะ จน ชนไม่ได้ เข้าร้านอะไรเนี่ยเข้าร้านอาหาร เราจะลงจากรถยังไงเนี่ยเออโดดลงมาเลย ไปเปลี่ยนเป็นรถยนต์มีไหมรถยนต์รถยนต์ นี่เปลี่ยนเป็นรถตำรวจเลยนี่นี่เข้าไปแล้วรถตำรวจอ๋อ อ๋อ เข้าไม่ได้อ๋อไป เฮ้ยไม่ไปอ่ะ อืมอืม มันไม่ยอมไป หมุนแล้วก็ไม่ไป เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ เป็นรถเหลือง เฮ้ยเดี๋ยว ออกจากรถนี้ก่อน เออไปที่อื่นก่อน เสกรถตรงนี้เลยรถเหลือง ปั๊บ นี่รถเหลือง ไปไปเลย เจอกับ ไก่ฮัลโหลชนได้ไหมเฮ้ยโลหายอีกแล้ว ขยันหายนะเกมเนี่ยนะมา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 ชนชนชน ชนชนเออเจ๊เจ๊หลบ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 ผู้ก่อการร้ายไอ้ยะ อุ้ยหนีหนีชนนะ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  ชนชนชน ปัง ตายหรือยังไงเอ้ย นี่บ้านอะไร บ้านอะไรเนี่ย บ้านอะไรไม่รู้ ไปดีกว่า อืมไปไหนดี อะไรเนี่ยดินเนอร์เฮ้ยไปกินข้าว ไปกินข้าวไปกินข้าว สวัสดี เรามากินข้าว อะไรวะเนี่ย ใช่เราต้องกินข้าวก่อน ไม่เอาแล้วไม่กินแล้วข้าว ไม่เอาดีกว่ารถนี้ไม่เท่ เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ เปลี่ยนรถอีกแล้วขยันเปลี่ยนจริงๆรถนี่ รวยเกิน เอา เอา รถไหนดี เฮ้ยเราไป เราไปว่ายน้ำดีกว่ามีรถว่ายน้ำด้วยอ่ะ เอารถนี้มา มาสิรถฮัลโหล ไม่มาอะไรเนี่ย เอารถเดิมก็ได้ เข้าได้ไหม ไป อืมออกเรือ ออกมามา เอาเอาไม่ต้องออกแล้วเข้าได้ละไปไป เฮ้ยเราออกมาทำไมล่ะเข้าไป อืม กลับไปที่ทะเลเล่นน้ำเล่นน้ำ ไปทางไหนวะ ทางที่เรามานี่วะ ไม่มีแผนที่ดูด้วย ไหนใครว่าไงใครพูดแล้วมั่ง โอ้นอนกันหมดแล้วแซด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  เฮ้ยสีฟ้าฟ้าใช่น้ำหรือเปล่าใช่น้ำหรือเปล่ามันต้องใช่ ไปไปเลยไปเลย ลัดลัดไปเลยลัดมั่วไปแล้ว อืมโอ้ยช้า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 เออ เห็นสีฟ้าฟ้ามันต้องเป็นน้ำสิ น้ำ น้ำหรือเปล่าไม่ใช่น้ำเลยโอ้ย ใช่ไหมโอ้ใช่เออใช่กัน เฮ้ยเจอบ้านเข้าได้ไหม ปั๊บ ปั๊บ บ้านไกลไม่รู้สวัสดีครับ เข้าทางไหนครับเข้าทางนี้ แล้วก็มาทำไมเรา ก็มันหัวมีอะไรจะกินข้าว เราหางานออกจากระบบก่อน เราไม่ต้องไปสนใจมัน แล้วบ้านนี้ไม่มีใครอยู่เหรอฮัลโหล ใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่ก็ออกไปออกไปออกไปขับรถคันเดิมของเรากระโดดขึ้นไป ปับ ไป ไปสีฟ้าอีกแล้วเจอสีฟ้าอีกแล้ว น้ำหรือเปล่าโอ้ขับช้าขับบนถนน ไม่ขับบนถนนแล้วขับบนน้ำจะถึงน้ำหรือเปล่าน้ำหรือเปล่า เฮ้ย อ๋ออ๋อนู่นกำแพงคือน้ำแล้วอ๋อ น้ำแน่เลยอืมอ่ะลองลงก่อนดูมันว่ายน้ำมันไม่ว่ายน้ำด้วย ไม่ใช่น้ำด้วยใช่แต่ทำไมมันไม่ใช่ กลับไปใหม่กันไปที่อื่น อืมไปไหนดี ไป ไป ไปไหนดี ไปไหนดีอะไรเนี่ย อ๋อ ไปไหนดี อืม ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวนี้ อยู่คนเดียว ขับรถขึ้นไปก่อนได้ไหมได้ด้วยโอ้ยรถ โอ้ กลับเข้าเมืองใหม่ เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ ขับได้ไหมเฮลิคอปเตอร์ ลงก่อน เฮลิคอปเตอร์ ขึ้นได้ไหมเฮลิคอปเตอร์ อยากขับเฮลิคอปเตอร์ ขึ้นโดดขึ้นไม่ได้ไหมเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์อืมโดดขึ้นเฮลิคอปเตอร์มันมาข้างๆเนี่ย จอดไว้เฉยๆหรือเปล่า เฮ้ยลองกระโดดขึ้นไปไหม ไปยังไงเนี่ยเฮ้ยนี่อะไรนี่ห้องทางเข้าเหรอ ห้องทางเข้า เฮ้ยมีหลายอย่างอะ บอมเมอร์ ปรบมือทำไม ไม่มีอะไร เออปรบมืออะไรวะเนี่ย คุกเหรอ โอ้ ไปตาคนต่อยกดมวยมันจะมามามาต่อยกันมามามา เฮ้ยมาต่อยกันมาเฮ้ยไปไหนเฮ้ยมานี่มาต่อยกันมาต่อยกัน ไปย้ายบ้านกันแล้วไปย้ายบ้านกันบาสแล้วก็เดซี่ อะไรวะ หลับแล้วกัน อืม นะไม่ได้หลับเหรอ เอ๊ะตีลังกาแล้ววิ่งได้ อืม ร้องไห้ไม่รู้ทำอะไรดี จะทำอะไรดี จะทำอะไรดี ทำอะไรดี ทำอะไรดีพูดคุย คุยกับใครฮัลโหลเออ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  อย่างนี้คุยอ่ะเราทำอะไร เข้าไปในนี้ทำอะไร เฮ้ยมีบันไดด้วย ขึ้นไปแล้ว เฮ้ยเปิดประตูหน่อยเฮ้ยเฮ้ย เปิดประตู เปิดไม่ได้ด้วยอ่ะ ลงไปก็ได้ ต้องไปไหนต่อ เฮ้ยสวัสดีเพื่อนๆ เราไปด้วยโอ้ยนายขับรถอ่ะ เราหารถอ่ะนายเราต้องเราต้องมีรถนี่เราต้องขับรถถัง มา ยิงไงวะเนี่ยเออนี่มันออกจากรถถังนี่วะ เออให้เขา อืมเอาเอามาแย่งรถถังกันเอาเอาเอา อย่าหมุนเลยเดี๋ยว เดี๋ยวพัดลมมันโดน ไปไหนดี ไม่รู้จะไปไหนแล้ว เข้าบ้าน ไม่ได้ ไม่ทำอะไรอีกบ้างอ่ะ นี่ท่าทาง อันนี้รถ อันนี้บ้าน อ่ะ ไปทางนี้ก็ได้อ่ะ ไปแล้วไปไปทำไมอ่ะ ทำไมไม่ทำอะไร มันให้เราซื้อเหรอ เอาบ้านแบบไหนดี เอาบ้านแบบ แบบ แบบ แบบนี้แล้วกัน ใช่แล้ว เอาบ้านนี้แหละ รอสักครู่ อะไรจะมีบ้านอยู่แล้วเหรอ โอ้โห บ้านใหญ่ เออ บ้านฉันเอง ฉัน ฉัน ฉันจะไปไหนอ่ะ ฉันก็บ้านตัวเองไม่ได้ เฮ้ย ก็ยังไงวะ เออ เออ มีทางเข้าเนี่ย เข้าไหน เออ มีบันไดด้วย อย่า คนรวยก็เงี้ยนะ เข้าไปในบ้าน บ้านตัวเองนะจ๊ะ เออ หน้าตานายไม่สุนทรีเลยอ่ะ เดี๋ยว เปลี่ยนหน้าให้ใหม่ อืม ใส่แว่นนี่วะ เท่ อืม โอ้ ได้เกิน อืม อืม ไอ้แว่นนี้ก็ใหญ่เกินใส่นี่เหรอ คืออะไร หัว หัวอะไรวะ หัวเป็ดอะ เอาหัวหมาไหม หรือว่าเอา
ไม่แก
อืม ไม่แต่งอะไรแล้ว ไม่รู้จะออกไปไหนแล้ว เออ อ่า ออกจากบ้าน เฮ้ย นั่งพักสบายใจ ออกไป ดีกว่า สวัสดี อืม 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 รถใคร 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 เอาได้ไหม สวัสดี เฮ้ย เฮ้ย ขอรถ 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 เอารถหาย <laughs> ไปไหนดีอะ ไม่รู้จะไปไหนแล้ว จบเพียงแค่นี้ก่อน บายบาย ไม่ <gasps> รู้ไปไหน